เชยเชยจะไปหาของเล่นที่บางแสนครับ เรามาดูครับว่าของเล่นเชยเชยจะได้อะไรไหม และจะเจออะไรไหม และในระหว่างทางในการไปบางแสนในครั้งนี้ ก็ถือเป็นการท่องเที่ยวไปในตัวเลยครับ เราไปดูครับว่าสถานที่เที่ยวนะฮะแบบเร็วๆของเชยในหนึ่งวันเนี่ยนะฮะมีอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นสถานที่กินดื่ม หรือว่าถ่ายรูปมีไหม หรือแม้กระทั่งการเดินตลาดนัดในช่วงกลางคืน และตอนจบนะฮะก็จะมีของเล่นที่เฉยๆไปเจอมาดูกันครับว่าของเหล่านั้นเป็นอะไรครับ ไปดูกันเลยครับไป
โอเคครับ ตอนนี้เข้ามาที่ตลาด อ่างศิลาแล้วนะฮะ เดี๋ยวพี่จับมันจะกัดพี่ไหมอะไรนะ นี่ อันนี้ปูนะสดๆเลยนะครับ ตัวนี้620 โลละ 620อันนี้เท่าไหร่
อันนี้ 58
อันนี้620อ่ะ
อันนี้58ครับ อันนี้620
โอ้58เราไม่ตัวใหญ่ด้วย
อะไรพี่สั่งได้
อ่ะนะตัวใหญ่ไหมดูหน้า620 บาทนะครับ วาง ของกินนะไม่ใช่ของเล่น นี่โล320หรือ300โอ้โห มาน่ากิน เลยหนึ่งด้วย
เป็นไหม อันนี้เราจะนึ่งแบบเป็นๆนะพี่แขนขาหลุดเป็นเรื่องธรรมดานะจ๊ะ
ได้ นี่
เนี่ยอย่างเงี้ยฝ่อแน่นอน
อ๋อท้องมัน
เห็นไหมพี่น้ำมันจะเข้าแล้วก็มันจะดำถ้าตัวอย่างเงี้ยผมจะเก็บไว้แถมอย่างเดียวครับผมไม่ชั่งให้ลูกค้าครับ
น้ำเข้า อ๋อ โอเคเข้าใจแล้วขอบคุณมากโอ้ยเป็นความรู้เลย ได้ และนี่คือบรรยากาศของ อ่างศิลานะครับเป็นตลาดเก่าซึ่งเวลาพี่เอหรือเชค channel มาเนี่ยก็ จะซื้อที่ตลาดเก่ามากกว่าเพราะตลาดใหม่มันโล่งฮะมันโล่ง100 เดียวนะครับ100 เดียว100 เดียวมาละ20เป็นแมงกะพรุนเหรอครับน้อง มันต่างยังไงกับถุงอ่ะ
อันนี้ลวกสุกแล้วนะคะ
อ๋อ
เอาม่วงค่ะ
เหรอหอยปีกนกใช่ไหมฮะ
ใช่ ถ้าปีกนกเขาจะทำซาซิมิ
เห็นไหมหอยปีกนกเนี่ย แต่เนี่ยโอ้ยอันนี้น่าดูน่าดู อันนี้ปลาฉลามขายด้วยเหรอครับ โอ้
นี่เป็นฉลามกบ
ฉลามกบ
บางคนก็เอาไปปล่อยบางคนก็เอาไปทำกับข้าว
เหรอตัวเท่าไหร่น้องขาย
ตัวละ200
ฮะ
ตัวละ200
200เหรอ
ใช่
เฮ้ย
แค่นึ่งมันก็หวานเจี๊ยบแล้วหอยเชลล์
อันนี้หอยเชลล์เป็นนะ มันขยับได้ไหมขยับเนี่ย ไหนนะ พี่คัดยังไงอ่ะพี่เวลาดูคัดลงไหนอ่ะไซส์เหรอ
เปล่าแค่คัดตัวไหนที่แรงแข็งแรงผมก็จะใส่ตู้ใหญ่แข็งแรงมาก
อ๋อแข็งแรงนี่คือดูไงครับ
ๆแข็งแรงคือ
อุ้ยมันขยับเองเหรอ
ใช่มันขยับเอง
ของหวานอยู่ที่สแกนให้หน่อยของหวาน
แต่ผมใส่กระดูก
พี่ขอจับสักตัวตัวที่แข็งแรงแรงที่มันขยับเองอ่ะ มันจะขยับยังไงอ่ะ
เพราะถ้าตรงไหนมันไม่แข็งแรงเราต้องคัดออกเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันไปดึง
นี่เหรอเฮ้ย มันมาที่กัดเลยไหม เฮ้ย
หอยที่ไหนจะกัด
เดี๋ยวนะนั่นเลยสิมันขยับเองอ่ะ เออดู
ต้องกระจายลง
โอ้ยพี่เอาคืน เฮ้ยมันขยับอ่ะ โอ้เพิ่งเคยจับของเป็น
บางร้านเขาก็ไปกินดิบกันพวกร้านซีฟู้ด
ใช่ปกติก็กินแบบดิบๆไง
ถ้าไซส์เนี้ยถ้าอยู่ตามร้านนะเขาขายตัวละ80
อ๋อเหรอ
จะขายเป็นตัว
ใช่
ถ้าเป็นตัว80 70เลย
ขายเป็นตัว
โอเค นี่เวลาลงไปนี่ว่ายโอ้ยว่ายเลย เฮ้ยว่ายเป็นแนวตั้งด้วย เอ้ย อ๋อเป็นแบบนี้นี่เอง เอ้ย นี่บางแสนเฮอริเทจครับ ก็นี่ฮะอยู่ติดกับริมหาดบางแสนเป็นวิงนะฮะที่เป็น junior suite นี่คือห้องพักของบางแสนเฮอริเทจครับอ่ะมาดูกันบรรยากาศเปลี่ยนยังไง นี่ครับ โอ้โหเหมือนเราอยู่ในมิติของห้วงอวกาศเลยไหม มาดูครับ รืด โอ้โหนี่อีกห้องหนึ่งครับของเราก็มีพี่ยุ้ยกับน้องแนทไม่ต้องหรอกฮะไปร้านอาหารนี่แหละครับ สดสด น่ากินสุดสุด สดสดน่ากินสุดๆกุ้งปู สถานีต่อไปครับในวันนี้ก็ไปที่ตลาดปลาเป็นตลาดปลาญี่ปุ่น นะฮะโอ้มีการขยายพื้นที่ด้วยนี่แสดงว่า อูฟูอูฟู มี display มากขึ้นครับจากเจ้าปลา ซันนักชีหมึกกระดึบนะครับราคา150ถึง350ตอนนี้เราเลือกมาเป็นตัวที่180 บาทนะครับ
เขาถ่ายทำนะ
ก็มองเป็นอาหารการกินแล้วกันเนาะอาหารนะฮะ หมึกกระดึบโอ้โหมาสดๆเลย
กินไม่ลง
อ่ะ มาแล้วครับ ที่ตลาดบางแสนนะมาละ อ่ะมาดูขั้นตอนสดๆของเขาครับ เขาจะถามเอาตรงกับตามไม่เอานะโอเค อันนี้เราเอาตาเขาออกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ มันเป็นส่วนที่กินไม่ได้ใช่ไหมน้อง
กินได้ครับตา
อ๋อเหรอ
ใช่ตาเขาจะออกหวานนิดๆครับ เซลล์เขาจะอยู่ได้ประมาณ2-3 นาทีครับ
2-3 นาทีเนาะครับ
กินตอนเซลล์เขายังอยู่มันจะอร่อยกว่ากันใช่
อ๋อกินตอนเป็นจะอร่อยกว่า
เรากินถ้าตอนเรากินเรายังไม่เคี้ยวก็จะหลุดปากเรานิดๆครับ
โอ้
โอ้โห
หมดแล้ว
โหมีแต่อาหาร
อืม ไปไหนล่ะ
ยังไม่กล้าดู
ไม่กล้าดู
แต่จะกล้ากิน
เออ กระดิกอยู่ป่ะเนี่ย
นี่คุณลุกว่ะ
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
แกดูนี่
เฮ้ยเข้ามาเอาเลยเลย
นี่นะ
น้ำมาแล้วน้ำมาแล้ว
นี่แกดู
เอาดิ
แกดูนี่นะ อุ้ย แม่งดูด
เฮ้ย
มันจะตายแล้วลูกกินเถอะ มันอ่อนมากแล้วมันอ่อนแรง
2-3 นาทีแรกได้อยู่
มันอ่อนแรงมากแล้วลูก
แค่แบบมัน เหมือนหนอนเลยดูดิ
เออ มันอ่อนแรงมาก
อ่ะหนูลองเลยลูก อ่ะสุโก้ยเซมเบ้นะ เป็นเหมือนกับเอาพวกปลาหมึกปู ทำให้มันแบนกุ้งแล้วก็ อบด้วยแป้ง อ๋อเสร็จแล้วเป็นเงี้ย ทำแบนเลยอ่ะ
อีกประมาณ15 นาทีนะคะ
มันแบนติดเลยอ่ะอ๋อโหย แล้วจะเป็นรสชาติยังไงอ่ะ ไม่เคยเห็นนะเนี่ย
สั่งได้นะคะ
โอ้
ทานไปเลยปะล่ะ
อันนี้ปลาหมึกครับเมื่อกี้ปู
ทานนี่ค่ะ รับเป็นซอสอะไรดีคะ
เอาแบนหนึ่ง
ซอสอะไรดีคะหนู
นี่พอได้เสร็จเขาก็จะมาวางตรงนี้นะครับ นี่มาวาง แล้วก็เขาจะโรยแป้งต่อ แล้วก็มี
ค่ะเอาเป็น
เหลือแต่กระดองที่เป็นปูนิ่ม
ที่ของน้องเท่าไหร่นะครับ
โอเค เรียบร้อยครับได้เรียบร้อย ตัดบทมาเร็วมากพรึด ออกมา ปู หอย โอเคเปิดมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นการซื้อแบบสดๆในราคา250ต่อกิโลนะครับก็ลดให้ถึง200เขาบอกว่าเป็นหอยเลี้ยงไม่มีทรายนะฮะล้างแค่น้ำเปล่าก็ใช้ได้แล้ว อ่ะโรยเกลือ
แกะให้หน่อยดิ
อ้าว โรยเกลือนิดนึง อันนี้คือซอสเทริยากินะเดี๋ยวพ่อ ดู โอ้โห แล้วปลาหมึกไม่ไปอยู่ตรงไหนลูกมันแบนแป๊ดนะ
หายไปแล้ว
หายไปแล้วเนาะ โอ้ สุโคยเจแปน อันนี้เท่าไหร่ฮะตัวนี้ตัวยืน
ตัวยืน850ครับตัวเนี้ยตัวนี้จะแพงนิดนึงเป็นงานจับฉลาก
อ๋อ ครับ
ถ้าตัวเนี้ย350
อ๋อตัวเล็กฮะ
ตัวนี้590ครับ ได้
ส่วนใหญ่มันจะเป็นผ้าตัวนี้สวย
ตัวเนี้ยสวยใช่ครับมีกล่องมือ1,000กว่าบาทนะครับตัวเนี้ย
800 อ่าฮะ มีกันดั้มนะครับ ก็ มีโดเรมอนด้วยเพิ่งเห็น
สองตัวลดได้ไหมเนี่ย สองตัวลดได้ปะ
สองตัว 500อ่ะ
จริงๆผมแบ่งให้แล้วครับ เพราะผมเก็บไปโกะอยู่
เดี๋ยวขอดูตัวนี้หน่อยขอตัวอีกตัวหนึ่ง
สภาพคลิปเลยครับผมเก็บอยู่ไงเนี่ยสภาพใหม่แล้วก็เสื้อสะอาด
สองตัว500ได้ไหม
ไม่ได้จริงพี่ไอ้โกนแพงจริง
ฮะ
ไอ้โกนเป็นงานสะสมที่พี่มันแพง
เอาสองตัวลดได้เท่าไหร่
เอาสองตัวลดได้เท่าไหร่ครับ
เอาเต็มที่ก่อน
อ่ะ
เอาแบ่งให้เอาไป
เงินยังไม่ออกเลย
600เข้าทุนเลยนะ600
เงินยังไม่ออกต้องบอกก่อน
จริงจริง
ถ้าเงินออกนี่ไม่
600พี่หาสภาพนี้ไม่ได้เราสวยมาก
ถ้าเงินออกไม่เท่าไหร่ เงินออกจะไม่ต่อเท่าไหร่
ก็คือกาจะปอง350ใช่ไหมตรงนี้ก็สุ่มได้ตามเบอร์เลย ยังไงได้แน่นอนแต่เป็นเบอร์ไหนแค่นั้นเอง
ใช่ครับ ราคาสุ่มมันก็จะถูกกว่าหน้าร้าน
อ๋อวิดีดี
อย่างบางตัว 490 บางตัว 550
ครับ โอ้ขอบคุณครับ
สุ่มไหมครับ
ของที่ไม่คาดหวัง แต่เป็นของที่เชยๆเคยสะสมมาแล้ว เขาชื่อว่า เปโกะครับ หรือเปโกะจังนั่นเอง เฮ้ย เชยๆเคยซื้อเปโกะจังที่ โตเกียวญี่ปุ่นครับ เป็นสาวน้อยเปโกะ แต่ครั้งนี้เป็นการเจอเปโกะกับตลาดนัดมือสองที่หายาก และยังได้เจอเพื่อนของเปโกะก็คือโปโกะคุงนะครับ หรือว่าโปโกะจังก็ได้ฮะ โปโคจังก็ได้ เห็นไหมครับ น่ารักเลยใช่ไหม นี่ มาดูกันใกล้ๆกันอุ้ยทำไมมี2ตัวบางคนไม่เคยเจอใช่ไหมอ่ะเริ่มจากเปโกะก่อนครับคือสัญลักษณ์ของตุ๊กตาญี่ปุ่นหรือว่ามาสคอตของญี่ปุ่นนะครับที่โยโกฮาม่าซึ่งเขาเป็นแบรนด์ของลูกอมหรือว่าเป็น ขนมที่ชื่อว่ามิลส์หรือว่ามิลกี้ก็ได้เรียกทั้งสองแบบเลยครับ โดยสัญลักษณ์ของเขาเนี่ยเขาเป็นมาสคอตก็คือเป็นสาวน้อยตาแบ๊วๆผมสีน้ำตาลแล้วก็จะผูกโบสีแดงสองข้างนะฮะแล้วก็จะทำท่าแลบลิ้นแบบ แลบลิ้นเอ๊ะเนี่ยนะฮะก็เป็นการแลบลิ้นเป็น symbol ของเขาเป็นสัญลักษณ์ของเขาเอโกะจะมีหลายรูปลักษณ์ครับจะแต่งตัวเป็นตามเทศกาลของประเทศญี่ปุ่นก็ได้จะแต่งตัวเป็นอะไรก็ได้นะครับซึ่งยังไงก็ยังคงสัญลักษณ์ของสาวน้อยที่ผูกเปียสีแดงนะครับอยู่ด้านข้าง นะครับสภาพดีมากเลยนะครับด้านหลังของเปโกะน้อยนะครับส่วนชุดนี่ฮะเป็นชุดของสาวน้อยญี่ปุ่นนักเรียนญี่ปุ่นแล้วก็รองเท้าเป็นชุดที่ต่อเลยนะฮะนี่ครับอุ้ยไม่ เขาใส่เกงในเนาะนะฮะและเปโกะจังก็จะมีเพื่อนสนิทนะฮะก็คือโปโกะคุงครับโปโกะคุงอยู่นี่อ้าวนะครับอยู่นี่เอง มาดูโปโกะใกล้ๆกันโปโกะคุงเนี่ย สภาพยังไม่ 100% นะครับเนื่องจากว่า character ของเขาจะต้องมีการสวมหมวกสีฟ้านะครับเป็นหนุ่มน้อยหน้าใสนะครับจะยิ้มแย้มแต่ไม่มีแลบลิ้นเหมือนกับทางเปโกะนะฮะตอนนี้เป็นชุดของเขาแต่งตัวเหมือนกับโนบิตะเลยสภาพดีมากเลยนะครับเนี่ยแล้วก็ด้านหลัง เขาจะมาคู่กันครับกับลูกอมของมิลส์หรือมิกกี้นะครับตั้งแต่ปี 1910 อย่างที่เชเชบอกไปอันนี้ หายากนะครับหายากซึ่งเชเชเช็คแล้วก็เป็นตัวแท้ๆจากญี่ปุ่นเลยเชเชซื้อในราคาเพียงแค่ตัวละ300 บาทโอ้โหคู่นี้600 บาทคุ้มค่ามากเลยครับดีกว่าซื้อบาสเกตป๊อปคอร์นแพงๆเลยนะฮะก็นี่คือเปโกะจังนะครับสัญลักษณ์ของโยโกฮาม่าบริษัทชื่อว่าฟูจิยะนะครับแต่ถ้าเกิดใครไปค้นในประวัตินะครับประวัติเขาค่อนข้างน่ากลัวเลยนะครับว่าเปโกะนี่เป็นสาวน้อยยากจนนะฮะอยู่กับคุณแม่กินโคลนแทนข้าวแทนน้ำเลยจนในวันหนึ่งคุณแม่บอกรู้สึกว่าอยากให้ลูกได้ดีก็เลยตัดแขนตัวเองให้ลูกกินนะครับและลูกก็เลยต้องกินแขนเป็นรสชาติที่อร่อยมากเลยไม่เคยกินมาก่อนนี่ฮะดูจากลิ้นเนี่ย บางที่เขาบอกว่าลิ้นนี่เป็นการแลบลิ้นเพื่อคราบเลือดแล้วก็เปโกะก็กินแม่ทั้งตัวเลยแล้วก็เจ้าโปโกะคุงก็มาหามาเจอก็โดนทำร้ายแต่นั่นคือเป็นเรื่องเล่าที่แบบน่ากลัวมากในยุคก่อนๆนะครับของทางญี่ปุ่นเขาแต่ในความ entertain หรือว่าความสนุกสนานเขาคือสัญลักษณ์นะครับที่ผูกพันมานานเลยนะครับของตุ๊กตาของเล่นกับลูกอมมิลส์ครับ นั่นเองครับโอเคนะฮะใครอยากได้เปโกะไปดูค้นประวัติต่างๆก็เข้าไปดูนะครับเปโกะจังกับโปโกะคุงครับนะจบแล้วครับนี่คือ2สิ่งที่เชยไปเจอมาโอ้ยดังปลอกเลยนะฮะ WAKANDA Forever เห็นไหมครับ สีฟ้าสดใสเลยนะครับ ก็เป็นไฟกระพริบเปิดปิดได้นะครับ นี่ฮะเดี๋ยวเชยๆจะปิดให้ดู นะปิดยังไงล่ะอ๋อนี่ให้ดูข้างหลังกันครับ ก็เขียน WAKANDA Forever นะครับจากค่ายเมเจอร์ก็สัญลักษณ์ไฟก็เปิดปิดไงครับถ้าปิดปุ๊บก็จะคือแบบนี้ ถ้าเปิดก็จะเป็นแบบนี้ครับ ด้านในก็นี่ครับแสงสว่างเหมือนกับของทางนะครับแบ็กอดัมเลย แต่ยังเป็นสีฟ้าสว่างสวยสดใสมากเลยทีเดียวอ่ะมานะฮะเสน่ห์ของเขาหรือว่าการทำเป็น display นี่ดีมากตรงที่นี่ฮะโลโก้ WAKANDA Forever เป็นพลาสติกนะครับ แต่ถ้าเกิดมองดีๆเนี่ย ถ้าเกิดมองแล้วก็วางดีๆนะครับ จะเป็นเหมือนกับโลโก้ป้ายที่บอกถึงถ้ำอาณาจักรของวากันดา ถ้าเกิดใครดูภาคแรกนะครับของทางแพนเตอร์นะครับ ตอนกษัตริย์ชิล่ากลับเข้ามาที่เมืองนะครับ ตอนนี้เข้าไปบ้านเมืองของเขาก็จะเป็นถ้ำเนี่ยฮะถ้ำเสือดำนี่แหละครับ ถ้ำเสือดำสวยมากเลยนะครับ นี่คือเป็นสัญลักษณ์ของเสือดำนะครับ นี่ให้ดูนะครับ เป็น display ที่สามารถวางโชว์แล้วก็สวยงามได้ทีเดียวนะฮะ แล้วก็วางเท่ๆสวยๆครับ ก็เป็นพลาสติกนะครับ ก็สามารถใส่ป็อปคอร์นได้นะครับ ด้านล่างก็อย่างที่บอกก็คือเมเจอร์11ครับ ค่ายนี้ส่งประกวดสวยงามครับ แล้ววันนี้เชยๆก็พามาเจอนะครับ การท่องเที่ยวสนุกๆครับ จากทางเชยเชย channel นะฮะไม่ว่าจะมาที่บางแสนได้กินได้สนุกสนานนะครับ ใครๆ ถ้าเกิดชอบเที่ยวในเมืองไทยก็ลองแวะมาบางแสนนะครับ บางแสนก็มีอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจมากทีเดียว โดยเฉพาะอาหารการกินครับ แล้วก็ยังได้ของเล่นของสะสมกลับไปด้วย และตอนจบเราก็เจอกับ WAKANDA Forever ครับ พบกันนะครับในคลิปต่อไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กับเชยเชย channel นะครับ แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ